สวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณทุกทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับ นักปลูกนักสะสม นักนิยมต้นไม้และรักธรรมชาติ อย่าพลาดครับ รบกวนช่วยดูคลิปนี้ให้จบ มาช่วยกันดูความสวยงาม ความสดใส ความเขียวชอุ่มของต้นนี้นะครับ หวังว่าทุกๆท่านคงรู้จักกันดี เพราะนี่เดหลีจักรพรรดิ ครบ สิบ ปีครับ จากการที่ผมปลูกมา สอง ต้นนี้ ดูความสูงนะครับ กำแพงก็สังเกตจากก้อนอิฐแล้วกันครับว่าสูงเท่าไหร่ ใบเขียวเข้มและก็ สดใสสวยงามมากครับ เดหลีจักรพรรดิเป็นไม้มงคลนะครับ ที่นิยมปลูกไว้ ประดับบ้านเสริมบารมี เป็นไม้ที่ ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ออกดอกเป็นระยะระยะนะครับ นอกจากนี้ก็ยังนิยมปลูกเป็นไม้สำหรับ ดักพวกแมลงวันทองนะครับ เพราะว่าเวลาที่ เขาออกดอกมาแมลงวัน แมลงวันทองนะครับ ที่ปีกแข็งๆนะครับ เขาก็จะชอบมาจับตรงเกสรเขา แล้วก็ เกสรเขาจะค่อนข้างเหนียวครับ ก็จะสามารถที่จะดักจับแมลงวันทองเพื่อเป็นการกำจัดไม่ให้ไป ทำร้ายต้นไม้ต้นอื่นได้นะครับ เดหลีเป็นต้นไม้ที่สามารถดูดสารพิษได้นะครับ และก็ จากการวิจัยเขาบอกว่าสามารถดูดสารพิษได้ในปริมาณมากด้วยนะครับ ความสวยงามนะครับก็ไม่แตกต่างกันนะครับ อีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆคือเศรษฐีวินสันนะครับ ก็ปลูกมาเศรษฐีวินสันนี่ปลูกทีหลังนะครับ น่าจะปลูกทีหลังประมาณสักปีหนึ่งสองปีน่าจะได้ครับ ก็ สูงไล่เลี่ยกันไปครับ บริเวณนี้ก็ แดดไม่จัดนะครับ มีแดดวันหนึ่งก็ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นแดดรำไรนะครับ ก็ถือว่า พื้นที่ตรงบริเวณที่ปลูกนี้ ถูกต้องแล้วก็ ทำเลดีที่เขาชอบนะครับ เขาก็เลย เจริญเติบโต ที่เขาพูดว่าเป็นไม้ล้มลุก ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นไม้ล้มลุกหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็สิบปีแล้วก็ยังเขียวสดใสแล้วก็ยังไม่มีแววว่าจะตายไปเลยนะครับ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับ แต่ก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า จากการปลูกมาเขาไม่มีหน่อนะครับ มีครั้งหนึ่งที่ผมต้องการขยายพันธุ์คือทีแรกผมมีต้นเดียวนะครับ ผมมีอยู่แค่ต้นเดียว ผมก็อยากจะได้คู่ เพราะว่าอยากจะให้เขามีคู่ครับ ทำยังไงเนาะจะขยายพันธุ์ ปลูกมาหลายปีไม่เห็นเขาแตกหน่อสักที ก็เลยตัดสินใจขุดขึ้นมาครับ แล้วก็ เอามาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ชำไว้ ให้เขาแตกหน่อขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็ได้เอามาปลูกอีกต้นหนึ่ง เป็นสองต้นคู่นี่แหละครับ รู้สึกว่า จากท่านอื่นปลูกผมไม่แน่ใจว่ามีหน่อออกมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่า สำหรับผมปลูกมานี่ครับ สิบ ปีพอดีครับ ยังไม่เห็นหน่อขึ้นมาเลยครับ ที่จริงก็อยากได้นะครับ ก็คง น่าจะมีวิธีเดียวละมั้งที่ ผมทำก็คือขุดมาแล้วก็ เอามาตัดช่วงล่างเขาออกเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปชำไว้นะครับ ก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมา ถ้ารอให้เขาแตกหน่อคงไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็น ก็นำสิ่งสวยๆงามๆต้นไม้มาฝากทุกๆท่านครับสำหรับท่านที่รักต้นไม้รักไม้มงคล เดหลีจักรพรรดิถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ ผู้คนนิยมปลูกกันมากนะครับ ปลูกไว้ในในบ้านในอาคารในห้องนอน เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ขอแค่มีแสงมีลม มีอากาศมีลมพัดผ่านเขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ โดยใบเขาเนี่ย ที่ออฟฟิศนะครับเขาก็ ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันหมูอย่างเงี้ยครับ เอามา ชุบผ้าอ่อนๆแล้วก็เช็ดที่ใบ ใบก็จะเป็นเงามันสวยงามมากนะครับสำหรับต้นเดหลีจักรพรรดิอยู่ในร่มในห้องโถงห้อง นอนอะไรต่างๆได้หมดนะครับ เป็นไม้พืชที่ไม่ต้องการแดดนะครับ ผมเคยเอาไปปลูกไว้ที่แดดก็จะ มีอาการใบเหลืองๆแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอาการขอบใบไหม้ ก็เลยต้อง เอาเขาไปไว้ในที่ร่มรำไรนะครับ หลังจากนั้นก็พอเอาปลูกไว้ตรงนี้ก็เจริญงอกงาม สวยสดใสอย่างที่ท่านได้เห็นนี่แหละครับ ถามว่าดูแลยากไหมก็ไม่ยากนะครับ แค่รดน้ำทุกวันให้ความชุ่มชื่นกับเขา เพราะว่าเป็นพืชที่ มีความต้องการความชื้นสูงนะครับ รดน้ำให้น้ำทุกวันให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ เขาก็จะใบเขียวสดงดงามไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ ถ้าขาดอาหารขาดปุ๋ยขาดน้ำนี่ก็ รู้สึกว่าจะเหี่ยวเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับเดหลีจักรพรรดินะครับ ส่วนต้นด้านริมฝานี่คือเศรษฐีวินสันนะครับ คลิปนี้ก็ นำภาพสวยๆสำหรับคนที่รักต้นไม้ คงจะ ไม่ปฏิเสธนะครับว่า เจ้าไม้สามต้นนี้ ค่อนข้างที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากพื้นที่แคบมีรถจอดอยู่ก็ ไม่ได้ถ่ายมุมกว้างๆมาให้ดูหลายๆมุม ก็จะมีมุมบนที่ขึ้นไปถ่ายสูงๆ ถ่ายลงมาให้เห็น ก็ยังไม่เห็นความสูง แต่ก็ยังเห็นความสวยงามชัดเจนครับ นี่ครับเศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสันนี่ก็สวยนะครับ สวยมากๆ แล้วก็เป็นไม้ที่มีมงคลมากๆ ปลูกแล้วเขาว่าถ้าออกดอกแล้วจะร่ำรวย แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาแล้วมั้งครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ